หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง หัวแตกสาม หัวแตกหมดตี้ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming ครับวันนี้เล่นเกม Free Fire กันนะครับวันนี้ Free Fire มีอัปเดตกิจกรรมร้านค้าโมโคเข้ามาใหม่นะครับ นี่เลย แถวกดผิด นี่
ชุดแต่งงานนะครับ
ชุดแต่งงานกับ THOMPSON ที่ทุกคนต้องรอคอยกับ THOMPSON ไม่มีแพ้ไม่มีตาย
พบกันในร้านค้าโมโคสเปเชียล
มาสโคไม่ได้ไปเที่ยวฮะ
ตอนวิวสุดหวานนะครับ สามสิบ มิถุนาถึง หก กรกฎาคมนี้นะครับ ร้านค้าโมโค
มันต้องทำก่อนด้วยกันแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดตามกดหนึ่งแจ้งเตือนด้วยครับเสร็จแล้วก็ไปรับชมกันเลย
อ่าไปดูกิจกรรมหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
นี่กิจกรรมร้านค้าโมโคกลับมาแล้วนะครับ ก็มีชุดของรางวัลทั้งหมด หก ชุดนะครับ
อืม
แต่ละชุดก็จะให้เลือกหนึ่งอย่างที่อยากได้นะครับ แล้วก็จะไปสุ่มอีกทีนึง อ้าวมีอะไรชุดแต่งงานนะครับ กับ THOMPSON
ฐานถาวรนะที่มันเป็นปุ่มนะถาวรนะให้ทุกคนได้นะ
อ้าวตัวจะเลือกอะไรครับ
น่าซึก
THOMPSON นี่หว่าไม่ยังไม่มี
THOMPSON แหละ
อืม THOMPSON ยังไม่มี
เราเลือกทอม
ตอนนี้ตัวปืนกับกระทะแตงโมนะครับอ้าวแต่ตัวปืนสิบอัน
เอ้ยตัวเบิร์น
บัตร
แผนชื่อ
กับท่าเต้นนะครับ
แล้วก็เอา skin
มูนี่กับเพนกวิน พอดีมูนี่เตอร์ไม่มีนะ
เด็กแพนกวินมีแล้วเราก็ต้องเลือก
เอาเพนกวินไป แล้วก็นี่มีตัวปืนก็เอาตัวปืน
แล้วก็
อันนี้มีออมเอ็มหกสิบกับซองยาวครับ เอาอะไร
เอาอันนี้ที่จริงอันเนี้ยมันก็เป็นลั่นศพ
อัตราอัตราการยิงสองเรายังไม่มีนะ เอ็ม หกสิบ
อะไรอันเนี้ยสองอันนี้อัตราอัตราการยิงสองทั้งคู่เลย
ใช่แต่ เอ็ม หกสิบ อัตราการยิงสองเรายังไม่มีไง
โอเคเราเลือกไปแค่นี้
โอเค ก็เลือกมาหกชิ้นเรียบร้อยนะครับ กดยืนยันไป
กดตรงนี้
นี่ครับ รางวัลที่ท่านต้องการ เขาก็จะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่ามีอะไรบ้าง
มี skin THOMPSON แบบนี้นะครับ
อืม ตัวปืน ถ้าดูแล้วก็
กด
ไม่สามารถเลือกของรางวัลใหม่ได้ครับถ้าเกิดยืนยันปึ๊บ มาแล้วครับ แล้วก็ต้องมาหมุนอีกรอบนึงนะครับ
โอ้โหของน้อยขนาดนี้ยังไงก็ต้องเอาสุดท้ายเลยทุกคนคิดว่า
ครั้งแรกเก้าเพชรครับ หมุนเลยจะได้อะไร
ตรงนี้ไปเลยขี้เกียจกดอีก
ปึ๊บ ได้อะไรมาครับ
โอ้โห skin
อ้าวนี่ครับ คุ้มมากนะครับ เก้าเพชรได้ปืนมาถาวรหนึ่งกระบอกเลยนะครับ ปืนถาวรหนึ่งกระบอก คุ้มปะล่ะ เก้าเพชร
กึม
คุ้ม ต่อไป
<laughs>
สี่สิบเก้าเพชร อ่าหมุนครับจะได้อะไร ให้ THOMPSON มาก็จบแล้วนะ เลิก
โอ้ skin
โอ้ถ้า skin เพนกวินว่าแล้วได้ skin เพนกวินต่อไปร้อยสี่สิบเก้าเพชรก็ยังคุ้มนะครับ
โอ้ถ้ามันออก skin
ถ้าได้คูปองปืนมาสิบอันก็คุ้มละ ได้ THOMPSON ก็คุ้มนะ
โอ้โหตัวเปิดแต่
ได้ตัวปืน
แต่ต่อไปยังไงก็ต้องได้บัตรเปลี่ยนชื่อผมนึกไว้แล้ว ครั้งนี้เพชรหมดแล้วนะ เพชรหมดแล้วนะ
ก็ เอาโอเคแบบเป็นชื่อเอาไปครับ
นี่คือครั้งสุดท้าย
ห้าเก้าเก้าแล้วได้ THOMPSON ก็ได้
ตัวปืนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคครับหกร้อยเพชรคุ้มครับได้อันไหนก็คุ้มโอเคไป
ไปนะ ไปเลยนะ
อืม
ฮึบ โอ้โหตัวปืน
สุดยอดไปเลย
โอ้โหต่อไปร้อยเก้าเก้าเพชรเลย
โอเค อ๋อได้กล่องสุ่มมาไม่ได้ได้ปืน
แต่ในนี้มันมีเอ็มเซียหนึ่ง
อ่ะเปิดเลยครับได้เลย
โอ้โห skin เอ็มหกสิบสามวัน
ถามวันเองนะครับ
เฮ้ยเราเอาไปใช้แทนอันนี้ก็ได้นี่เพราะมันก็ลั่นสอง ใช้แทนอันนี้เลย
อืม
ใช่เพราะมัน
ก็เป็น THOMPSON ถาวรนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็โอเคไปครับได้ปืน THOMPSON มาหนึ่งกระบอก
ก่อนนะ
ครับ ไปสุ่มเผื่อไม่ได้นะ
ได้แล้วเย้
สุดยอดไปเลยครับ THOMPSON Time Traveler
กดเลย
เอาไปดูครับได้ถาวรเปล่า THOMPSON ถาวร
นี่ถาวร
ถาวรนะแสดงหน้าล็อบบี้ได้
ถาวร
โอเคได้ปืน THOMPSON มาทั้งหมด สองพัน ประมาณ สองพัน เพชรนะครับ
โอ้คุ้มไม่นี่
ประมาณ สองพัน เพชรก็คุ้มนะครับได้ปืนมาหนึ่งกระบอกแล้วก็ได้ เอ็มหกสิบ
เอ็มหกสิบ
มาหนึ่งกระบอก
ใช่ ก็คุ้มบัตรอีกอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วก็ได้ตั๋ว ตั๋วปืนมาอีกสิบใบ ได้ตัวนี้มาสามวันนะครับ เอ็ม หกสิบ อัตราการยิงสองสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับอัตราการยิงสอง
ใช่ ก็ THOMPSON
ส่วน THOMPSON เป็นระยะสองความเร็ว reload หนึ่งลบ magazine หนึ่งนะครับ THOMPSON ตัวนี้ก็สวยนะครับ
โอเคไม่มีใครมาลงกับเราเลยดี สงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมลงตอนลงตรงที่มันแบบของเดือดๆมีของ แต่ไม่มีคนมาลงสักคนหนึ่งเลยทุกคน โอ้ย เอ็ม หกสิบ เราเจอ เอ็ม หกสิบ แล้วทุกคน นี่ไง เอ็ม หกสิบ
เดินโชว์นะครับนี่ เอ็ม หกสิบ อัตราการยิงสองนะครับ
ใช่
ที่ได้มาจากกิจกรรมร้านค้าโมโค
โอ้ เย้เราได้แล้วทิ้ง กดได้ทุกคนเราแทบใจตะขาบ ใจตะขาบแล้ว
นี่แล้วก็เหลือ THOMPSON นะครับ
โหไม่ได้ THOMPSON แต่ได้มีส่วนมาแทน เพราะตรงนี้ก็เอ้ยนี่ไง THOMPSON
อ้าวนี่ได้แล้วนะครับ เดินโชว์หน่อยเอาไปเดินโชว์ข้างนอก
ตรงนี้ก็มี เอ็ม หกสิบ อีกอะ
อ่ะเก็บกระสุน ลงไปตรงแดด นี่ครับ THOMPSON ไทม์เทเวอร์ได้ถาวรมานะครับ จากกิจกรรมร้านค้าโมโค
เย่ตอนนี้มันก็ครบแล้วเราต้อง
แต่ไอโมสิบนี่เป็นกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่ม
ใช่
โอเคสำเร็จสองปืนไปหาคนกัน
แต่ใช่เลยแต่ไม่ยังไม่มีของแต่งแต่ละปืนนะ
ต้องฟังไกลนะ
เป็นไง ตายไปดิโดนไอ้หมกเสือกเข้าไปอี ออน
ได้
หัว
หัวนะนั่ง นั่งบวก damage เอ็มสิบ
หัวแตกดิ ไม่มี ดาวไปดึง นี่หัวแตกไปหัวแตกหัวแตกไปหนึ่งหัวแตกไปหนึ่ง แตก
นี่ THOMPSON นะจะบวกระยะสองนะ ยิงได้ไกลนะครับ ระยะไกลยิง
อุ้ยใครล้านเนี่ยอยู่ล้านก่อน พอคิวนั้นล้านเองนั่นตัวนี้ล้านเองนั่นเดี๋ยวขอล้านคืน
หัวแตกนะครับ ยิงหัว
หัวแตกไปดิ
โอเคได้มาแล้วนะครับ THOMPSON
ใช่ เราได้ THOMPSON มาแล้ว ไอตัวเมื่อกี้ไม่ยิงอ่ะยืนนิ่งเป็นกระทองเลย ตัวเมื่อตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าจะดีอ่ะ
โอเค มาลอง THOMPSON ในโหมด สี่ สี่ กันนะครับ
ครับ
THOMPSON ในโหมด สี่ สี่ กับ skill ระยะสองนะครับ
สกิน
กับ skin ระยะสอง เรามาดูมุม
อุ้ยโดนผมไม่ตาย damage bug ก่อนทุกคนเว้ย เอามีตัวเล่นระเบิดด้วย แป๊บนึง ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยดาวโอ้ได้นะ ตาย
ยิงไกลนะครับ ถึงท้ายแมปเลย
โอ้มีคน มานอนหม้อเหรอ ทำมาก่อน
First blood.
ไอตัวนี้มานอนหม้อว่ะเขาแบบ เฮ้ยมีคน แป๊บนึง หมดตี้ยกตี้ครับทุกคนยกตี้ครับยกตี้ หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง แตกสาม หัวแตกหมดตี้ เสีย เก็บฟรี เป็นไงตอนตอนท้ายเกมชุดโคตรเท่เลย
ชุดโคตรเท่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin THOMPSON Time Traveler status ระยะบวกสองความเร็ว reload บวกหนึ่งลบ magazine หนึ่งนะครับ ฟิลเตอร์ครับ เล่นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับทุกคนกระสุนตรง แล้วก็ลากหัวได้ง่าย
ยิงหัวง่าย อ่า โอเค
แต่ว่ากระโดดยิงไม่ได้นะไม่มี scope นะครับทุกคน
ก็สำหรับโหมด สี่ สี่ ก็น่าจะเหมาะเนาะ
ใช่เหมาะกับ skin ปืนนี้มาก
ก็ยิงได้ตลอด map เลย ไกลๆก็ลากหัวได้
โอ้โหบอกเลยไม่ต้องเล่นปืนไกลก็แล้วเล่นปืนนี้ไกลกว่าดี
ก็ได้ถาวรมาเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับ
อีกหนึ่ง skin ถ้าชอบก็
นี่กดไลค์กดแชร์กดตามกดหนึ่งเจ๊ตึงทับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ